สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรีทั้ง 2 ชิ้นนะครับ ของฟรีชิ้นแรกคือ Starbucks Pet Coffee Bean ส่วนของฟรีชิ้นที่ 2 นะครับก็คือ Starbucks Shoulder Pet Cup นั่นเองนะครับนะ ของฟรีทั้ง 2 ชิ้นนี้นะครับเป็นของฟรี limited จำกัด 11,666 ชิ้น แล้วก็ต้องทำใน 2 map และ 2 map นี้ต้องทำในเซิร์ฟ V เท่านั้นนะครับนะ เพราะว่าเซิร์ฟรวมบางทีมันอาจจะ bug นะครับ ก็ map แรกนะครับก็คือ Bilberry City นะครับสำหรับ map นี้นะให้ทุกคนกดตรงรูป Starbucks ตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อทุกคนกดแล้วนะครับ ทุกคนก็จะถูกวาร์ปไปยังหน้าร้านของ Starbucks นะครับก็ให้ทุกคนเข้ามาในร้านได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับตัว quest จะให้เราเก็บของทั้งหมด 10 อย่างนะครับก็ให้ทุกคนดูตามคลิปผมได้เลยนะ อันนี้ผมจะเร่ง speed ไว้นะครับ เมื่อทุกคนเก็บครบแล้วก็ให้ทุกคนนะครับเดินเข้ามาในร้านได้เลยนะครับ เมื่อทุกคนเดินไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างให้เรากดรับของฟรีแบบนี้เลยนะครับ ก็ให้เรากดรับได้เลยนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ map แรกเดี๋ยวเราไปดู map ที่ 2 กันเลยดีกว่านะครับ ก็อันนี้เนี่ยมันจะมีโค้ดส่วนลดให้เราด้วยนะแต่ช่างมันเถอะ map ที่ 2 นะครับก็คือ d e m p a r t Headland อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับวิธีการรับเนี่ยนะครับให้เราเดินเข้ามาด้านใน เราจะเจอร้าน Starbucks ก็ให้เราเข้ามาในร้านได้เลยนะครับนะสำหรับวิธีการทำนะครับก็คือเก็บของทั้งหมด 10 อย่างเหมือนของด่านที่แล้วหรือว่า map ที่แล้วเลยนะ ก็อันนี้ผมก็จะเร่ง speed เหมือนเดิมนะครับ ก็อันนี้เนี่ยคือมันเก็บเหมือนกันหมดเลย อันนี้คือแบบ ทำในเซิร์ฟวีเหมือนกันนะฮะ แล้วก็เก็บเหมือนกันหมดนะครับ ก็เมื่อเราเก็บครบ 10 อันแล้วก็ให้ทุกคนเดินเข้ามาด้านในร้านนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างให้เรารับของฟรีแบบนี้เลยนะครับนะ ก็ให้เรากดรับได้เลย โอเคนะครับ ก็เมื่อเรารับเสร็จนะครับนะ มันจะมีโค้ดส่วนลดของ Starbucks มาด้วยนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่นะ ใครจะเอาก็เอา ก็สำหรับวิธีการรับมันก็มีเท่านี้แหละ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยสำหรับนี้ก็ไปแล้วครับ bye